เรื่องราวของแขกรับเชิญในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้ เป็นความรักของเด็กเจนนี้จริงๆเลยนะคะ ที่โลกโซเชียลกลายเป็นเรื่องใหญ่ของคนเป็นแฟนกัน
แล้วอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หนูรู้สึกว่าฉันจบ
เรื่อง private เนี่ยแหละค่ะ ก็ไม่ให้ฟอลสักที
ดูหนูติดประเด็นเรื่อง private
ใช่ใช่ค่ะ
มากๆว่ามันต้องมีมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น
ระแวงเรื่องนี้ มีหลายอย่างมากเขาแอบเล่น Tinder ลง story ว่าเออเนี่ยโทรคุยในไลน์นะ แล้วก็อวดเพื่อนว่าตัวเองสาวเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ลงใน แอค private ค่ะ
ความรักยุคโซเชียลจริงๆเลยนะคะ เมื่อ close friend ในโซเชียลทำให้น้องเห็นตัวตนอีกด้านของแฟน ทั้งตัดต่อรูปแฟนเก่า ทั้งอวดสาวแข่งกันกับเพื่อน จนน้องเกิดความระแวง
เคยเห็นแชทเพื่อนใน private แยกอีกค่ะว่าเหมือนจะบัฟกันว่าใครมีรูปผู้หญิงเยอะกว่ากันนะคะ ตรงซ่อน
อืมอืมอืม
ที่หนักสุดคือไปค้นโทรศัพท์เจอรูปที่เขาตัดต่อค่ะ ทั้งเพื่อนเขาแล้วก็เพื่อนสนิทหนูเองด้วยค่ะ ใส่บิกินี่เอาหน้าเขาไปใส่แต่ว่าเอาหุ่นเป็นหุ่นนางแบบอะค่ะ คือช็อกอยู่ค่ะ มันออกแนวโรคจิตอะ
เรื่องราวความรักของน้องคนนี้จะไปจบลงตรงไหน เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้เจอกันนะคะ พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ มีอะไรอยากคุยกับพวกเราคะ
ค่ะ
คือหนูอยากปรึกษาเรื่องเอ่อที่ที่เคยผ่านมาค่ะ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่เป็นแฟนเก่าค่ะ
อืม ค่ะ
ที่เพิ่งเลิกกันไปไม่กี่เดือนที่แล้วค่ะ
อ๋อเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
พอเรื่องปัญหาเดิมๆอะไรเดิมๆอะค่ะ เหมือนต้องคอยสอนเขาให้โตค่ะ
ค่ะ
เหมือนสอนลูกชายคนนึงให้โตขึ้นอย่างเงี้ย
เขายังเด็กเหรอคะ อายุเท่าไหร่ละลูก
ประมาณยี่สิบปลายๆค่ะที่ต้นต้นต้นๆค่ะ
ยี่สิบต้นต้น
ค่ะ
เราเราอายุเยอะกว่าเหรอคะ
อายุเยอะกว่าค่ะปีหนึ่งค่ะ
ว้าย
ปีเดียวเอง
เยอะก่อนจริงๆก็นับเป็นเพื่อนด้วยซ้ำเนอะปีเดียวเองทำไมทำไมถึงรู้สึกว่าเขาเด็ก
ค่ะ
คือเหมือนนิสัยอะค่ะ ยังดูไม่ค่อยโตยังต้องคอยให้แม่ช่วยหลายเรื่องค่ะ บางทีหนู
อื ม
คือด้วยพออยู่ด้วยกันใช่ไหมคะไม่ได้อยู่กับแม่เขากลายเป็นหนูต้องเป็นแม่เขาอีกคนนึงอะค่ะ
อืม
เจอกันยังไงอะคะ
เจอกันตอนมัธยมค่ะ ตอนแรกเห็นว่าเป็นเด็กที่น่ารักดีค่ะ ก็เลยลองคุยกัน
ค่ะค่ะ
ยังไม่ได้จริงจังมากคุยประมาณแค่ห้าเดือนนี่ค่ะมันเป็นเหมือนความรักวัยเด็กมากๆแล้วพอโตขึ้นผ่านไปสักปีสองปีค่ะประมาณ
อืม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  ค่ะ
ช่วงมหาลัยค่ะ ปีหนึ่งเทอมสองมาค่ะ ไปเจอกันคลับเฮาส์ช่วงโควิดอะค่ะ
อ๋อช่วงนั้น
เอากลับมา
ใช่
Clubhouse
เจอกันอีกที
ใช่ใช่ค่ะ
กำลังฮิตอ่า
คือตอนเด็กๆเจอกันแล้วก็แยกย้ายกันไป แล้วก็กลับมาเจออีกทีตอนมหาลัย
ค่ะ ค่ะ ตอนแรกคิดว่าอืมเขาก็น่าจะเปลี่ยนไปแล้วน่าจะโตขึ้นเยอะค่ะ พอกลับมาคบกันตอนแรกยังดีๆอยู่ค่ะ เหมือน ผ่านไปสักพักหนูมาเอะใจแล้วมารู้ทีหลังว่าแบบเขาแอบเล่น Tinder ค่ะตอนที่กลับมาคุยกันค่ะ
อ่า ค่ะตอนที่เรากลับมาคุยกันตอนนั้นอ่ะอ่ะตอนตัวหนูเองก่อน
ใช่ค่ะ
หนูจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ
จริงจังค่ะ ตอนแรกค่ะ
อืมอืมเพราะว่า
เหมือนนิสัยเข้ากันได้ค่ะ ตอนแรก เพราะว่าแบบ
อืม
เขาก็ take care ดูแลดีค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่แค่ไม่ชอบบางนิสัยที่เขาติดขี้แอคแล้วก็แบบยังไม่ค่อย ให้เขาโต
พอติดขี้แอคปั๊บหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าพอถึงวันและวัยหนึ่งความขี้แอคจะหายไปหรือเปล่าเนอะหนูเคยบอกกับเขาตรงๆไหมว่าหนูไม่ชอบอะไร
เคยบอกค่ะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
ก็พยายามปรับลงแต่ว่าพอหลังจากเลิกกันไปก็ยังเหมือนเดิมแล้วค่ะตอนปัจจุบันก็ยังมี
อธิบายความขี้แอคให้พี่ฟังหน่อยสิว่ามันเป็นแค่อาการบางอันเล่นๆหรือว่ามันดูจริงจังมากกับการขี้แอคของเขา
หนูว่ามันดูจริงจังมากบางทีเขาชอบอวดแบบว่าเดินไปส่องกระจกอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า
คิดว่าเขาหล่อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็บอกว่าตัวเองโชคดีมากเลยนะที่มีแฟนทั้งหล่อทั้งรวยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม <chuckles>
อืมเจือนๆนิดนึง
เออเออ
หนูว่าอุ้ยคำพูดนี้
ค่ะ
แล้วในมุมที่หนูรู้สึกว่าเขาไม่โตเขามีปฏิกิริยาไงบ้างกับ
ต้องให้คนอื่นพูด
เขา
การไม่โตนั้น
เขาชอบ ลงเหมือนถ่ายอวดเพื่อนว่าตัวเองคุยเยอะหรือแบบสาวเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะลงใน ไอจี
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นแอคแอค private ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออเออเออค่ะหนูรู้จัก ความความเป็นครอบครัวของเขาไหมคะคือเขาเติบโตมากับครอบครัวในแนวไหนคือพี่รู้สึกว่าพอเรามองในคนที่วัยหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะกลายเป็นคนที่มี character นี้บุคลิกภาพนี้
อืม
มันมักจะมาจากอะไรบางอย่างที่ครอบครัวเขาปลูกฝังกันมา
อ๋อน่า หนูคิดว่าน่าจะตอนแรกที่หนูอยู่ด้วยกันได้นานเพราะว่าหนึ่งเขาเขาเป็นซึมเศร้าค่ะเพราะว่าคุณพ่อเขาเสียตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ อ่า
ก็เลยคิดว่าแบบอืมน่าจะ อาจจะลองให้โอกาสดูอีกรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะการที่เขาพยายามจะโชว์หลายๆหลายๆคนว่าดูสิฉันมีคนคุยด้วยเยอะนะมันเหมือนเขาพยายามอุดปมอะไรบางอย่างในใจเขาอะ
หนูก็คิดแบบนั้น ก็เลยคบมาถึงทุกวันนี้คิดว่าเออโตขึ้นผ่านไปสักพักปีสองปีเขาอาจจะโตขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้หนูตัดสินใจว่าแบบไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้
หนูเหนื่อยในการที่ต้องคอยร้องขอในเรื่องเดิมๆค่ะบางทีไปไหนไม่ค่อยบอกหรือแบบถามอะไรก็ต้องแบบคอยบอกพออย่างเลิกกันไปเขาสามารถทำให้เพื่อนเขาอะค่ะได้โดยแบบตอนที่เป็นแฟนกับหนูเขาไม่ได้ทำให้ได้ขนาดนี้เลยค่ะ
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างคะที่หนูเคยร้องขอแล้วไม่ได้
เหมือนอย่าง จี พี เอส อย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่คือเป็นแฟนกันปกติหนูจะไม่ถามไม่ค่อยอยากถามค่ะแต่ว่าถ้าเกิดมีหนูแค่ดูว่าอ๋ออยู่ตรงนี้แต่พอเลิกกันไปเขาสามารถแบบ
อืม
มี จี พี เอส อยู่กับเพื่อนได้แบบเขาอวดให้หนูดูเลยว่าเออเนี่ยมีเป็นกลุ่มกับเพื่อนนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ในตอนที่เราเราคบหากัน นอกเหนือจากเรื่องขี้แอคของเขานอกเหนือจากไอ้เรื่องการที่แบบเฮ้ยพี่ดูเด็กเขาพยายามโชว์อะว่ามีแบบหญิงหญิงเยอะใน ไอ จี
ค่ะ
และเขามีจริงหรือเปล่า
ถ้าใน Tinder อะหนูว่ามีคุยจริงค่ะแต่ว่าบางบางอันที่เขาแคปลงอะเหมือนเขาผูกเรื่องขึ้นมาอย่าง
อืม
คือตอนเขาไป ร้านเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเพื่อน reply story มาเขาก็บอกว่าหมดถุงยาไปสองกล่องแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โชว์สุด
ใช่ค่ะแต่จริงๆไม่ใช่คือเขาอยู่หอในใช่ไหมคะแล้วเขาต้องรีบกลับหนูก็เลยคิดว่าคนเรามันไม่สามารถ
ๆใช้ทั้งกล่องขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะในตอนกลางคืนล่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ตั้งแต่หนูก็ดูแบบเหมือนมีแฟนไปแล้วเอ็นดูไปเนาะคือหนูก็ยังอยู่ในโทนเอ็นดูเขาอะ
ค่ะ เหมือนยังคอยต้องสอนเขาอยู่ประมาณนี้ค่ะ
เออในตอนนั้นถึงขั้นกระทบความสัมพันธ์ไหม
เรื่องนี้มันผ่านไป เป็นปีแล้วค่ะเพิ่งมารู้ตอนที่ค้นโทรศัพท์เจอค่ะแล้วก็เจอรูปที่เขา save รูปทั้งเพื่อนเขาแล้วก็เพื่อนสนิทหนูเองด้วยค่ะ
เซฟภาพไว้คืออะไรคะ
เป็นภาพเหมือนใส่บิกินี่หรือภาพไอจีปกติด้วยค่ะแล้วก็ภาพคนคุยเก่าเขาค่ะ
อ้าว อืมอืมอืม
ที่หนักสุดคือไปเจอเหมือน รูปตัดต่อค่ะคนคุยเก่าใส่ บิกินี่คือเขาเคยบอกว่าเขาอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
อืม
หนูก็แบบ support เต็มที่เลยทำเลยอยากทำอะไรทำเลยแล้วไปค้นเจอก็เลยแบบช็อกอยู่ค่ะแต่ตอนนั้นไม่ได้บอกว่าให้เขารู้
เอาภาพแฟนเก่าเขามาตัดต่อใส่ภาพแบบเป็นรูปร่างเซ็กซี่เซ็กซี่
ใช่ค่ะเอาหน้าเขาไปใส่แต่ว่าเอาหุ่นเป็นหุ่นนางแบบอะค่ะ จากในเน็ตหนูก็เลยงงว่า มันออกแนวโรคจิตอะค่ะ น่ากลัวค่ะ
รู้ไหมตลอดระยะเวลาที่คุยกับหนูอะพี่ถามตัวเองตลอดเลยว่าถ้าเราเจอคนแนวนี้เราจะยังไงกันต่อเนอะคือรักส่วนรักนะแต่เพียงแต่แค่เขามีมุมอีกตั้งหลายมุมที่พูดจริงๆนะเราเข้าไม่ถึงหรอก
ใช่ค่ะบางมุมก็น่ากลัว
หนูเป็นแฟนกับเขานานแค่ไหน
ประมาณสามปีค่ะ
อุ้ยก็ตั้งสามปีนะ
อ๋ออ๋อ
เขาชอบใช้มุมน่าสงสารแบบเออจะไม่ทำแล้วแต่สุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือไปจากการแบบว่าแสดงนู่นนี่นั่นต่างๆจริงบ้างไม่จริงบ้างแล้ว เขาเคยแบบนอกใจเราแบบจริงจังไปแบบมีคนอื่นเห็นเห็นอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เคยค่ะเคยแค่คุยแบบแค่แคป
อืมอืม
ลง story ว่าเออเนี่ยโทรคุยในไลน์นะแล้วก็ผ่านไปสักวันสองวันแล้วเขาก็เลิกคุยอะค่ะเหมือนแค่ถ่ายโชว์เพื่อนเสร็จแล้วก็เลิกคุยประมาณเนี้ยค่ะ
เขาต้องอยู่กับเพื่อนสังคมแบบไหนนะคือเป็นสังคมที่ทุกคนต้องมีการโชว์สิ่งที่เหมือนกับตัวเองไม่ได้เป็นนะ
เออมันเป็นมันเป็นวิถีของ
ใช่
แต่ฉันอยากเป็นอะไรเงี้ย
คนสมัยนี้จริงๆ
คือในลุคเขามันเหมือนเป็นเด็กเนิร์ดค่ะแต่ว่า หนูชอบเด็กที่แบบเรียนเก่งใช่ไหมคะแต่ว่าในสังคมเพื่อนเขาเหมือนจะกินเหล้าสูบบุหรี่แล้วเขาน่าจะแบบ ทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะในความสัมพันธ์นี้เวลาที่หนูมีความสัมพันธ์หรือว่ามีแฟนคนที่บ้านรับรู้ไหมคะ
รับรู้ค่ะหนูบอกนะคะ
และที่บ้านเขาเตือนหนูว่าอะไรบ้าง
ตอนแรกก็เหมือนไม่ให้มีแต่ว่าพอเหมือนพาไปเจอเขาก็โอเคค่ะเพราะแบบเออก็เป็นเด็กเรียนเก่งอะเรื่องเรียนก็โอเคประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นเด็กทรงเรียบร้อยอย่างนี้ป่ะคะเรียบร้อยไหม
ก็ถ้าเจออยู่ต่อหน้าก็เรียบร้อยค่ะ
นะคะแต่ว่าที่บ้านไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เราเจอ
ไม่รู้เลยค่ะน่าจะรู้ตอนนี้นี่แหละค่ะ
ค่ะแต่ในตอนนั้นตอนที่เรามีความสัมพันธ์เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนเขาไหมคะ
อยากให้เปลี่ยนค่ะตอนแรกคิดว่าเปลี่ยนได้เพราะเหมือนพอตอนที่จับได้ใช่ไหมคะเราบอกเลิกเหมือนเขาพยายามทำตัวดีขึ้น ประมาณครึ่งปีอะค่ะก็ไม่มีอะไรให้ระแวงแต่แค่ระแวงตรงที่ทำไมถึง พอทำตัวดีขึ้น private ยังไม่ให้ follow ไอ้เรื่องที่หนูระแวงแล้วแบบไม่ไว้ใจมันคือเริ่มจาก private ก่อนนะคะ
อ๋อคือหนูไม่สามารถอยู่ในโซเชียลของเขา
ใช่ค่ะเพื่อนถึงถามว่าเออมึงเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าทำไมแบบไม่ได้อยู่ใน private หรือ close friend กันหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เคยถามเหตุผลไหมคะ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าจะรู้ไปทำไมมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่คือไอ้เรื่องที่ไม่มีอะไรหรอกก็คือมันเคยเกิดขึ้นแล้ว
อืมแต่หนูก็ไม่ได้เรียกร้องถึงขนาดว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่โอเคนะเลิกกันดีกว่า
เคยบอกค่ะ แต่เขาก็เบี่ยงแบบชวนคุยเปลี่ยนเรื่องคุยไปเรื่อยอะค่ะ
อืมอืม
เคยทะเลาะกันแรงๆไหมคะ
เคยค่ะ
เรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไร
เรื่องพวกนี้แหละค่ะเหมือนเขา เวลาเถียงไม่ได้เขาจะอะฆ่าตัวตายค่ะแบบกระโดดตึกหรืออะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย
หนูกลัวมาก <laughs> ตอนแรกก็ช็อกอยู่ค่ะเคยห้ามหลายรอบแล้วอะ
พี่ว่าก็มีภาวะสภาวะจิตใจที่ผิดปกติจริงๆนะ
ใช่ค่ะแต่เขาเคยบอกรอบคือเขาทำแบบนี้สามรอบแล้วนะคะ เขาเคยบอกรอบที่สองว่าคือเขาไม่กล้าทำจริงๆหรอกเขาทำเพราะแบบเรียกร้องความสนใจเพราะรอบสามใช่ไหมคะ
อืม
หนูไม่ได้ห้ามเขาแล้วเขาก็ไม่ได้กล้าทำจริงๆก็เลยคิดว่าน่าจะ
แต่แบบนี้มันก็ยากเหมือนกันนะที่เราเราเดาไม่ถูกเลยอะว่าโอ้ยเขาไม่เขาไม่ทำหรอกพี่แต่ถ้า
ไม่รู้วันไหนเกิดทำขึ้นมา
แต่หนูก็กลัวกลัวกลัวอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วเออพี่หนูถามเขาไหมว่าไอ้วันที่เขาตัดต่อรูป เหล่าบรรดาแฟนๆเขามาใส่อย่างเงี้ยคือเขาทำทำไมอะ
เคยถามแต่เขาก็เบี่ยงไม่ยอมตอบอะค่ะไม่ไม่ยอมให้คำตอบเขาแค่บอกว่า ก็แคปแคปไปงั้นแหละ หนูก็เลยงงว่าคนเรามันจะแคปรูปคนอื่นทำไมในเมื่อ
อืม เขา
มันดูมันดูโรคจิตอะค่ะ
เขาเก็บไว้ดูเองถูกไหมคะ
หนูคิดว่าน่าจะไปดูเองอ๋อเคยเห็นแชทเพื่อนใน private แยกอีกค่ะว่าเหมือน เหมือนจะบัฟกันว่าใครมีรูปผู้หญิงเยอะกว่ากันนะคะตรงซ่อน
พี่
ซ่อนในไอ
ปัญหาหนึ่งคือการเลือกคบเพื่อนของเขาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าดูเขาเติบโตและดูถูกหล่อหลอมจากสภาพของคนที่ มองอะไรคล้ายๆกัน
ค่ะคือถ้าใครเถียงหรือสอนเขาใช่ไหมคะเขาจะแบบไม่เข้าข้างแล้วก็บล็อกไอจีไปเลยอย่างเพื่อนเก่าๆเขาอะบล็อกไปหมดเลยค่ะ
จนกระทั่งวันนี้เลิกกันหนูก็ยังไม่ได้เข้าใจเหตุผลเหล่านั้น
ยังไม่เข้าใจค่ะ
หนูรู้จักเพื่อนๆเขาบ้างไหมคะ
รู้จักค่ะถามเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนเก่าๆเขาก็บอกว่าเป็นเด็กที่แบบ ขี้อวดขี้แอคประมาณเนี้ยค่ะ
เหรอแล้วเพื่อนๆนะนะที่เขาคบอยู่ปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันคือตอนปัจจุบันใช่ไหมคะตอนนี้เขาย้ายไปเรียนต่างประเทศค่ะ
อ๋อ
คือหนูบอกเลิกเขาอีกรอบรอบล่าสุดคือตอนเขาช่วงไปเรียนได้แค่ย้ายไปแค่สองวันค่ะเพราะเกิดความระแวง เรื่อง private นี่แหละค่ะก็ไม่ให้ฟอร์สักที
อืม
ดูหนูติดประเด็นเรื่อง private
ใช่ใช่ค่ะ
มากๆว่ามันต้องมีมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในนั้น
ระแวงเรื่องนี้
อืม
มีหลายอย่างมากค่ะเหมือน private เป็นตัวตนเขาอีกด้านหนึ่งจริงๆ
อ่าอ่าอ่า ค่ะค่ะ
แล้วในไอจีหลักแอคหลักมันเหมือนเป็นแบบ ไม่ใช่ตัวตนเขาจริงๆใช่ค่ะ
แอคประดิษฐ์ เออมันก็เลยยากนั่นไงสิแล้วอะไรเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หนูรู้สึกว่า อันเนี้ยโดนตัดปั๊บขาดผึ่งเลยฉันจบ
เรื่อง private นี่แหละค่ะที่พูดหลายรอบแล้ว
อืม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 
บอกจะฟอเหมือนพอจะให้ฟอใช่ไหมคะก็พูดประชดว่าอยากฟอก็ฟอมาสิ ทั้งที่ควรจะแบบ ถามเลยว่าเออฟอ private เขาไหมไม่ใช่แบบว่า พูดประชดแบบเนี้ยค่ะหนูฟังหนูก็หงุดหงิดเหมือนทำไปส่งๆมันไม่ได้แบบ
อืม
อืมอืมอืม
ทำให้สบายใจมากกว่า
นั่นแปลว่าสามปีกว่าๆที่ผ่านมาก็คือหนูไม่เคยมีโอกาสได้แตะเข้าไปในใน private ของเขาเลย
ใช่ค่ะเคยแต่แค่ตอนคบกันแรกๆเลยแล้วเหมือนเขามารู้ว่าหนูมี private สองแอคแต่คือหนูไม่ได้เล่นเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
เหมือนเป็น มันแทบจะไม่ได้กดเข้าไปไม่ได้เข้าแล้วอะค่ะ
ความรักยุคโซเชียลจริงๆเลยนะคะ
<laughs>
เราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องใช่ใช่ใช่แต่ก็เข้าใจแล้วตอนไปบอกเลิกเขาครั้งนี้ล่ะคะเขารู้สึกไงบ้างตอนที่
ให้ความสำคัญมากอืม
เขาก็ถามแล้วค่ะว่าแน่ใจแล้วใช่ไหม
หนูบอกเลิก
อยากเลิกก็เลิกคือเหมือนพอเขาไปอยู่ต่างประเทศเขาคิดว่าเขาคงมีชีวิตใหม่สังคมใหม่ยังไงก็เจอแบบอะไรใหม่ๆก็คงตัดใจได้
แต่พี่แค่รู้สึกว่าประโยคแบบนี้เป็นประโยคจากคนที่ดูไม่ค่อยรักเท่าไหร่นะ
ตั้งใจจะบอกเลิกเพื่อเลิกจริงๆหรือตั้งใจจะบอกเลิกเพื่อให้เขาปรับปรุงตัว
เพื่อให้ปรับตัวปรุงตัวค่ะ
อืม
อืม
มันห้าสิบห้าสิบค่ะเพราะว่าถ้าเขาอยู่ไกลด้วย time zone มันไม่ตรงกันอะค่ะคือหนูตื่นเขาก็หลับเขาหลับหนูก็ตื่น
อืมอืม อืมอืม
หนูก็ต้องรอบางทีสี่ทุ่มรอเขาตื่นเพื่อที่จะแบบได้คุยมันเหนื่อยนะคะคือหนูตอนช่วงปีสี่มันต้องเรียนด้วยค่ะทั้งทำ thesis ทั้ง
อืม อืม
final project
อืม
แล้วเขาก็เหมือนไปเริ่มเรียนใหม่จากแทนที่จะเรียนแบบปีสองปีก็จะจบแล้วเขาไปเริ่มเรียนใหม่ถึงปีหนึ่งเลยค่ะ
อืมอืม ค่ะแต่จริงๆอะเวลาคนที่เรารักกันอะพี่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ ทนกันได้ง่ายมากคือไม่เป็นไรจ้ะฉันจะตั้งนาฬิกาเอาไว้ปลุกขึ้นมาแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมันอ่อนแรงทั้งคู่อะพี่ว่า
ใช่ค่ะ เหมือนเขาไม่ได้พยายามเหมือนคนที่พยายามเป็นหนูคนเดียว
เออในความสัมพันธ์หนึ่งพี่รู้สึกว่าเหมือนเรารักเขามากกว่าที่เขารักเราจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
เราพยายามต่อสู้มากับหลายสิ่งหลายอย่างการต่อสู้เนี่ยคือการต่อสู้กับใจตัวเองด้วยนะหนูมีข้อสงสัยเต็มไปหมดเลยอะแต่เขาไม่เคยเคลียร์ข้อสงสัยนั้นได้สักครั้งอะ สามปีเนี่ย
แล้วตอนที่เขาบอกว่าอ่ะเลิกก็เลิกไปไปเสียใจไหมคะ
เออ
เสียใจค่ะ
อืม
เป็นคนบอกเลิกเองแต่ก็เสียใจเองเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาจะขู่ทำร้ายตัวเองอีกไหมคะเหมือนกับที่ผ่านมาดูเหมือนกับเขาจะพยายามจะขู่พยายามจะรู้สึกว่าถ้าเธอไปจากฉันในวันนี้ฉันทำร้ายตัวเองนะ
ไม่แล้วค่ะพอหลังจากที่จับได้เขาพยายามพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือเพิ่มออกกำลังกาย
อืมเหมือนจะดีขึ้น
ไม่ได้ ใช่ใช่ค่ะตอนที่อยู่ด้วยกันดีขึ้นมากก่อนที่จะไปเรียนต่างประเทศอะค่ะ แล้วหนูระแวงตรงที่ ใน private เขาเคยลงว่าเนี่ยสเปคฝรั่งอยากมีแฟนเป็นฝรั่งหนูก็เลย <laughs> ระแวงตรงนี้ทำให้แบบในหัวมันคิดไปหมดอะค่ะช่วงเขาไปอะ
อ่าฮะ
วันนี้เรามีโอกาสได้คุยกันนะคะมีอะไรอยากจะเป็นสิ่งที่หนูอยากถามเป็นพิเศษไหมคะ
หนูอยากปรึกษาค่ะว่าหนูควรจะ ทำยังไงให้ถึงเลิกระแวงเลิกรู้สึกอายคนรอบข้างค่ะอย่างเพื่อนเขาที่หนูต้องเจอหน้าที่มหาลัยแล้วก็เพื่อนหนูอะค่ะเพื่อนสนิทของหนูเองเวลาเจอหน้าคือเพื่อนสนิทอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรอาจจะ คือเขาอาจจะไม่ได้เคืองอะไรที่เพราะหนูไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมคะ
อืม
แต่หนูรู้สึกอายแทนนะคะเพราะว่าหนูเป็นแฟนใช่ไหมคะเหมือนหนูไม่สามารถ
อืม
คุมควบคุมเขาให้แบบไปทำอะไรแบบเนี้ยกับคนอื่นได้
แต่วันนี้หนูก็เลิกกับเขาแล้วนี่ลูก
เลิกแล้วค่ะ
นั่นสิแล้วทำไมหนูยังต้องติดค้างใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เหล่านี้อยู่
มันยังระแวงอยู่อะค่ะ
ระแวงว่า
เหมือนหนูเป็นคนที่ ทำให้เขาโตมาไม่ดีอะค่ะ
หนูไม่ได้แม่เขาลูก <laughs> ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ได้แบบขอโทษนะคะที่ฉันเลี้ยงลูกได้ไม่โอเคอะไรเงี้ย ไม่หรอกจริงๆแล้วพี่ว่าหนูก็ยังติดเจ้าตรงหนูรักเขานั่นแหละ ใช่ไหมคะพอหนูรักเขาหนูอยากให้เขาเติบโตมาในรูปแบบที่เป็นภาพพจน์ที่ดีใครมองเข้ามารู้สึกชื่นชมรู้สึกภูมิใจแต่ว่าบังเอิญหลายๆสิ่งที่เขาทำอ่ะหนูยังเขินแทนเลยอ่ะ
นี่นี่คือนี่คือเลิกกันไปนานแค่ไหนล่ะ
หนู เลิกกันไปเกือบปีแล้วค่ะประมาณเดือนเจ็ดค่ะที่เขาไปค่ะเดือนเจ็ดปีที่แล้ว
เดี๋ยวนะน้ำตายังจะไหลอยู่เลยแปลว่าอะไรแปลว่าหนูยังรู้สึกกับเขาอยู่หวังว่าเขาจะกลับมาไหมคะ
คือหนูอยากให้เขาโตขึ้นนะคะไม่ไม่ต้องกลับมาก็ได้แต่แค่โตขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ
อุ้ยแต่มันยากนะลูกคือบางที
เห็นไหมหนูรักเขาจะตายอีหนู
บางทีมันยากเหมือนกันที่เราจะไปแบบว่า
อืม
ถือสิทธิ์ในชีวิตคนอื่น
อืมอืม
ว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามใจเรา
ต่อให้หนูเป็นความหวังดีก็ตามทีนะคะแต่ว่าชีวิตใครก็ชีวิตของคนนั้นหนูต้องยอมรับจุดนี้ก่อนต่อให้หนูจะได้เป็นแฟนหรือหนูไม่ได้เป็นแฟนนะคะต่อให้คนเป็นแฟนกันนะพี่ยังยืนยันว่าเปลี่ยนกันไม่ได้หรอก ใช่ป่ะหนูรักคนคนนี้เพราะรักที่เขาเป็นเขาแต่ถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ดีมีแฟนรอบตัวที่แบบรู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกินว่าเฮ้อทำไมเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้แต่ที่สุดแล้วเขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง
ค่ะ
วันนี้หนูไม่ต้องเขินหนูไม่ต้องอายอะไรทั้งสิ้น
<laughs>
ไม่เกี่ยว
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เออ
ใช่ปะคะมีคนเลิกกับแฟนเต็มไปหมดเลยอะ
เออ
ใช่ปะคนเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกันก็แค่นั้นเองไม่ต้องไปเขินอายใคร
ใช่
แต่วันหนึ่งไม่รู้ถ้าเกิดเขากลับมาในเวอร์ชันที่ดีกว่า หนูอาจจะกลับไปคุยกับเขาใหม่หรือก็มีคนที่แบบวนกลับไปก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อแม้คือเธอต้องมาในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้นะถ้าเวอร์ชันนี้ฉันก็ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ พี่รู้สึกว่าไอ้เรื่องความอายไม่อายไม่เกี่ยว นี่ชีวิตของเรา
ค่ะ
ต่อให้ถ้าเกิดว่าเอ้ยเธอแฟนเธอบ้าแฟนเก่าแล้วไม่ใช่แฟนฉันเออถ้าเกิดเขาบอกเธอดูสิเขาไปทำภาพอะไรอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวก็บอกว่าเฮ้ยเธอเราเป็นแฟนเก่าแล้วเราไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงตอนนี้ชีวิตของเขาเดินไปถึงตรงไหนแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องอายแทน ไม่เกี่ยวและการที่คนคนหนึ่งเลิกกับแฟนก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ คนสองคนไม่ได้แปลว่าอ๋อเลิกกันไปแล้วฉันจะต้องเป็นผู้ที่ถูกทุกคนตัดสินว่าเพราะเธอนั่นแหละเธอถึงต้องเลิกกับแฟนไงเปล่าจ้ะฉันก็มีสิทธิ์เลือกทางดีๆของฉันไง
จริงๆเวลาคนเราเลิกกันบางทีมันไม่มีถูกไม่มีผิดอะค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่ฟังจากหนูนะมุมหนูหนูก็อาจจะพูดอย่างนี้สมมติ
ค่ะ
คนที่มานั่งอยู่ตรงนี้เป็นเขา
ค่ะ
เขาอาจจะพูดอีกมุมหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นคนสองคนที่เดินไปด้วยกันไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าใครผิด
อืม ค่ะ เพราะนั้นคนเราสองคนต่อให้ไม่ต้องรักกันเท่ากันเป๊ะก็ได้นะพี่ว่ามันไม่มีทางหรอกที่มันจะรักเท่ากันเป๊ะแต่อย่างน้อยอย่าให้มันห่างกัน จนกระทั่งรู้สึกว่าฝ่ายหนึ่งเหนื่อยเหนื่อย เราไม่ได้ขออะไรมากกว่าที่ผู้หญิงคนนึงขอนะคะไม่ได้ขอให้เธอต้องมาดูแลฉันด้วยนะดูแลตัวเองดีๆอย่าทำอะไรที่มันเป็นอันตรายต่อคนอยู่ด้วยเพราะฉันกลัวเหลือเกินว่าคนอื่นเขามองเข้ามาแล้วก็เห็นเธอในภาพลักษณ์ที่ฉันอยากภูมิใจในความเป็นแฟน
ค่ะ
ของเธอเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็รักตัวเองเราได้ยินคำนี้ซ้ำๆจนบางคนเบื่อคำนี้ <laughs> แต่พี่ก็เลยบอกว่าคำว่ารักตัวเองมันต้องทำให้ได้ด้วยนะเมื่อรักตัวเองใส่ใจตัวเองต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ดีๆและคนดี
ค่ะ
ๆวันนี้หนูกำลังแบบไปรักษาภาพพจน์ของเขาทั้งที่เขาก็ไม่แคร์ภาพพจน์ของตัวเองนั่งตัดต่อภาพอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เอ้เพราะนั้นวันนี้ฉันไม่สามารถรักเธอมากกว่าเธอรักตัวเองแล้ว
ค่ะ
เชื่อไหมว่าคนที่อยู่ข้างๆตัวเราสำคัญมากเลย
เออ
จะมีผลกับชีวิตเรามากเลยเวลาเราเลือกคนที่มาอยู่ใกล้ๆก็เลยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
ค่ะ
เลือกคนที่แบบดูไม่ค่อยมีอนาคตเท่าไหร่ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบชีวิตมันก็จะอย่างนี้นะคะถ้าวันหนึ่งถ้าเราเลือกคนที่ดีๆมาเราเราก็จะแบบสามารถเดินไปต่อได้
อืม ค่ะ
นะไม่เป็นไรยังอีกหลายเลี้ยวเชียวนะชีวิตหนูอะ
และ ใช่ ใช่ และอีกอันหนึ่งค่ะยี่สิบกว่าๆไม่เด็กแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เรียนจบแล้วค่ะทุกคนใช่ป่ะอย่างนั้นก็จบพื้นฐานแล้วอะเขาถึงไปเรียนต่อได้แล้วอะเพราะนั้นจะมาบอกว่าเขาเด็กและเราพร้อมจะสปอยเขาเพราะเขาเด็กเป็นไปไม่ได้วันหนึ่งผู้หญิงทุกคนเวลาที่จะเลือกใครสักคนเป็นคู่ชีวิตเราอยากได้ความเป็นฮีโร่ในคนคนนั้นทุกคน
ค่ะ
อายุห่างกันปีเดียวแต่หนูดูโตกว่าเขาตั้งเยอะ
เออและหนูก็มีสติมากพอค่ะหนูต้องการผู้นำชีวิตคือคนที่เป็นคู่ชีวิตไม่ต้องนำมากก็ได้เอาเดินข้างๆอย่างภาคภูมิใจอ่ะแต่ตอนนี้หนูกำลังเจอคนคนหนึ่งที่หนูต้องหันไปถามตลอดเวลาว่ามายังมายัง <laughs> จะเดินมายังเนี่ย เนอะมันเหนื่อย
ค่ะ
วันนี้อาจจะเสียใจที่เราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่วันหนึ่งหนูจะดีใจที่เออจบกันตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าสร้างความผูกพันไปยาวนานตัดยากกว่านี้
ค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะเพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะพร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆและรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่กดติดตามไว้นะคะเพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะร้าน เอ็น วี ค่ะ